เขาบอกว่าแบบ auditor เนี่ยเหมือนกับขาข้างหนึ่งอยู่ในคุกอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
อยู่ที่ว่าเราทำบัญชีกับอะไร
ใช่
มันก็จะมีหลายแขนงพี่เข้าใจถูกไหมสมมติบัญชีบริษัท บัญชีบุคคล บัญชีนู่นนี่หรือไม่ใช่
มันจะแบ่ง
หน้าวิ่งไปเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่า
โชว์โชว์ตาลอยแบบว่ากูจะอธิบายให้คนเหล่านี้เข้าใจยังไงวะเนี่ย
ที่ถามไปดิในเมื่อปลายทางมันเป็นการทำบัญชีเหมือนกันหมดทุกคนถูกป่ะทั้งบริษัททั้งส่วนตัวอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่งบัญชีอ่ะในเมื่อทุกอย่างแม่งเหมือนกันหมด
final แล้วของนักบัญชีเนี่ยคือทำงบการเงินได้อย่างเงี้ยครับ
โอเค
ในงบการเงินอ่ะมันก็จะประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเราก็ต้องเรียนเนี้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำในส่วนนั้นๆได้อย่างเงี้ยครับ
ให้ได้ถูกต้องที่สุด
ให้มันครบมาเป็นองค์ประกอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
ใช่
แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องของคณิตศาสตร์อะค่ะเราแต่เราเป็นเน้นเรื่องของตัวเลข
อ่าฮะ
เออเราจะเจอตัวเลขเยอะประมาณนี้
น่าทานทั้งนั้นเลยเนี่ย
แต่เดี๋ยวไปต้องไปกินที่ร้านเจ้าเด็ดเจ้าดังใช่ไหมตอนแรกนึกว่าชื่อร้านม่าพรหมายถึงคนที่ชื่อพรอ่ะคืออาม่าแต่ไม่ใช่ว่ะ เป็นร้านม่าแอนพร
เป็น ใช่ค่ะ
เด็กบัญชีจะมันมันมีห้องเรียนอะไรพิเศษพิเศษไหมเนี่ย
ห้องเรียนมันจะอยู่ที่ชั้น สาม ถึงชั้น เจ็ด ค่ะ ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นชั้น หนึ่ง เป็นชั้นทั่วไป
นี่ห้องเรียนเหรอเนี่ย
ห้องห้องเหมือนแบบ common room
ใช่ common room ค่ะ เป็นแบบมีโต๊ะ มีเก้าอี้ แล้วก็มีบอร์ดเกมให้ยืมไปเล่นได้ด้วย
อ้าว เพื่อนพี่เองลูก สวัสดี โตกันมาตั้งแต่ปหนึ่งเลยลูก กี่คนที่ได้ไปครับ
ทั้งมหาลัยครับผม ไม่รวมแค่ภาควิชาบัญชีฮะก็สองคนครับ
สองคนทั้งมหาลัยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เก่งมาก
ไม่เหงาเหรอ
มีแฟนนะครับ
Bombastic side eye, criminal offensive side eye.